สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับฉัตรAutosalon นะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับ บนถนนงามวงวานนะครับ งามวงวานสามสิบนะครับ วันนี้เรามาพบกับเจ้า Ninja พันนะครับ ปีสิบสี่นะครับ สภาพกริบๆเดิมๆเลยนะครับ อ่ะเราเข้ามาดูกันก่อนนะครับ มีกระจกปลายแฮนด์แต่งนะครับ ของเดิมมีนะครับ กระจกเดิมมี เครื่องเดินเรียบๆเงียบๆเลยนะครับ ตายตัวพันนะครับ ไร้ริ้วรอยครับ ยางหลังใหม่ๆเลยนะครับ พับได้นะครับ ป้ายทะเบียนพับได้นะครับ มีของเดิมนะครับ เครื่องเดินเงียบๆนะครับ ภาพคลิปๆอย่างที่เห็นนะครับ รถปีสิบสี่นะครับ ซิลหน้าครับ ไมล์นะครับคันนี้เพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันนะครับ สภาพกริบๆเลยนะครับ ฟังเสียงกันดู ครับเจ้า Ninja พันปีสิบสี่คันนี้นะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่กับ Chatautosalon นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่อง Chatautosalon ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ